ประวัติ ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ เสนอตอนที่หก นิสัยอาชาใน ศึกษาธรรมกับเจ้าคุณอุบาลีคุณูประมาจารย์จันสิริจันโด และธุดงค์ถ้ำสาริกา ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ท่านมีนิสัยองอาจกล้าหาญและฉลาดแหลมคม อุบายวิธีฝึกทรมานตนก็ผิดกับผู้อื่นอยู่มาก ยากที่จะยึดได้ตามแบบฉบับของท่านจริงๆยากจะพูดให้สมใจที่เฝ้าดูท่านตลอดมาว่า ท่านเป็นนิสัยอาชาใน ใจว่องไวและผาดโผน การฝึกทรมานก็เด็ดเดี่ยวเฉียบขาดเท่าเทียมกัน อุบายฝึกทรมานมีชนิดแปลกๆแยบคาย ทั้งวิธีขู่เข็นและปลอบโยนตามเหตุการณ์ที่ควรแก่จิตดวงมีชาวเร็วแกมพยศ ซึ่งคอยแต่จะนำเรื่องเข้ามาทับถมโจมตีเจ้าของอยู่ทุกขณะที่เผลอตัว ท่านพระอาจารย์มั่นท่านเล่าว่า เรื่องที่ทำให้ท่านได้รับความลำบากหนักใจเหล่านี้เพราะท่าน ไม่มีผู้คอยให้อุบายแนะนำนั่นเอง พยายามตะเกียกตะกายปลุกปล้ำใจดวงพยศโดยลำพังคนเดียวแบบ เอาหัวชนภูเขาทั้งลูกเอาเลย ไม่มีอุบายต่างๆที่แน่ใจมาจากครูบาอาจารย์บ้างเลย พอเป็นเครื่องมือช่วยสนับสนุนเหมือนผู้อื่นท่านทำกัน ทั้งนี้ ท่านพูดเพื่อตักเตือนบรรดาลูกศิษย์ที่มารับการศึกษากับท่าน ไม่ให้ประมาทนอนใจ เวลาเกิดอะไรขึ้นมาจากสมาธิภาวนาท่านจะได้ช่วยชี้แจง ไม่ต้องเสียเวลาไปนานดังที่ท่านเคยเป็นมาแล้ว เวลาท่านออกปฏิบัติเบื้องต้น ท่านว่า ท่านไปทางจังหวัดนครพนม และข้ามไปเที่ยวทางฝั่งแม่น้ำโขง บำเพ็ญสมณธรรมอยู่แถบท่าแขก ตามป่าและภูเขา ท่านได้รับความสงบสุขทางใจมากพอควร ในป่าและภูเขาแถบนั้นท่านเล่าว่า มีสัตว์เสือชุกชุมมาก เฉพาะเสือทางฝั่งโน้นรู้สึกว่าดุร้ายกว่าเสือทางเมืองไทยของเราอยู่มากเป็นพิเศษ เนื่องจากเสือทางฝั่งโน้นคอยดักซุ่มกัดกินคนยวนอยู่เสมอมิได้ขาด มีข่าวอยู่บ่อยๆแต่คนยวนไม่ค่อยกลัวเสือมากเหมือนคนลาวและคนไทยเรานัก และไม่ค่อยเข็ดหลาบและกลัวเสือทั้งๆที่เคยเห็นเสือกัดและกินคนอยู่เสมอ และเห็นมันโดดมากัดเอาเพื่อนที่ไปป่าด้วยกันไปกินต่อหน้าต่อตา แต่พอวันหลังคนยวนก็ยังกล้าพากันเข้าไปป่าที่มีเสือชุมเพื่อหาอยู่หากินได้อีกอย่างธรรมดาไม่ตื่นเต้นตกใจกลัวและเล่ารือกันเหมือนคนลาวและคนไทยเรา ทั้งนี้ อาจจะเป็นเพราะความเคยชินของเขาก็เป็นได้ ท่านเล่าว่าคนยวนนี้แปลกอยู่อย่างหนึ่ง เวลาเห็นเสือโดดมากัดเพื่อนที่ไปด้วยกันหลายคนไปกินก็ไม่มีใครที่จะช่วยเหลือกันด้วยวิธีการต่างๆบ้างเลยต่างคนต่างวิ่งหนีเอาตัวรอด ไม่สนใจในการช่วยเหลือ เวลาไปนอนค้างคืนในป่าหลายคนด้วยกัน ตกกลางคืนถูกเสือโดดมากัดและคาบเอาเพื่อนคนใดคนหนึ่งไปกิน พวกที่นอนอยู่ด้วยกันได้ยินเสียงตกใจตื่นขึ้นเห็นเหตุการณ์แล้วต่างก็วิ่งหนีไปหาที่นอนใหม่ซึ่งอยู่ใกล้บริเวณนั้นนั่นเอง ความรู้สึกเขาเหมือนเด็กๆในเรื่องเช่นนี้ ไม่มีความคิดอ่านใดๆที่แยบคายไปกว่านี้เลยทำเหมือนเสือโคร่งตัวใหญ่ทั้งตัวที่เคยกินคนมาแล้วอย่างชำนาญไม่มีหูไม่มีตาและไม่มีหัวใจเอาเลย คนพันนี้ผู้เขียนเองก็พอรู้เรื่องที่เขาไม่ค่อยกลัวเสือมาบ้างพอสมควร คือเวลาเข้ามาพักอาศัยในบ้านในเมืองเราที่เป็นป่ารกชัฏและมีเสือชุกชุม เวลาเขาพากันไปนอนค้างคืนเลื่อยไม้อยู่ในป่าลึกซึ่งอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านมากและมีเสือชุมเขาไม่เห็นแสดงอาการหวาดกลัวบ้างเลย แม้เขาจะนอนอยู่ด้วยกันหลายคนหรือคนเดียวเขาก็นอนได้อย่างสบายไม่กลัวอะไรถ้าเขาต้องการจะเข้ามาในหมู่บ้านในเวลาค่ำคืนเขาก็มาได้ไม่ต้องหาเพื่อนฝูงมาด้วยอยากกลับไปที่พักเวลาใดก็กลับไปได้เวลาถูกถามว่าไม่กลัวเสือบ้างหรือเขาก็ตอบว่าไม่กลัว เพราะเสือเมืองไทยไม่กินคนและยิ่งกลัวคนด้วยซ้ำไม่เหมือนเสือเมืองเขาซึ่งมีแต่ตัวใหญ่ๆและชอบกินคนแทบทั้งนั้นเมืองเขาบางแห่งเวลาเข้าป่าต้องทำคอกนอนเหมือนคอกหมูไม่เช่นนั้นเสือจะมาเอาไปกินไม่ได้กลับบ้าน แม้บางหมู่บ้านที่เสือดุมาก เวลากลางคืนผู้คนออกมานอนนอกบ้านเรือนไม่ได้เสือโดดมาเอาไปกินเลยไม่มีเหลือ เขายังกลับว่าให้เราอีกด้วยว่าคนไทยนี้ขี้กลัวมากจะไปป่าก็แห่แหนกันไปไม่กล้าไปคนเดียว ที่ท่านพระอาจารย์มั่นกล่าวว่าคนยวนไม่ค่อยกลัวเสือนั้นคงจะเป็นทำนองนี้ก็ได้ เวลาท่านไปพักอยู่ที่นั้นก็ไม่ค่อยเห็นเสือมารบกวนเห็นแต่รอยมันเดินผ่านไปมาและส่งเสียงร้องครางไปตามภาษาของสัตว์ที่มีปากและร้องครวญครางได้เท่านั้นในบางคืน แต่เขาร้องไม่ได้คำรามให้เรากลัวหรือแสดงท่าทางจะกัดจะกินเป็นอาหาร เฉพาะองค์ท่านเองรู้สึกจะไม่ค่อยสนใจกับความกลัวสัตว์เสืออะไรมากไปกว่าความกลัวจะไม่หลุดพ้นไปจากกองทุกข์ถึงบรมสุขคือพระนิพพานในชาตินี้ ทั้งนี้ทราบจากท่านเล่าถึงการข้ามไปฝั่งแม่น้ำโขงฟากโน้นและข้ามฟากมาฝั่งฟากนี้เพื่อบำเพ็ญเพียรอย่างเอาจริงเอาจัง ทำให้เห็นว่าท่านถือธรรมเป็นธรรมดาในการไปการมาเพราะไม่เห็นท่านนำเรื่องความกลัวของท่านมาเล่าให้ฟัง ถ้าเป็นผู้เขียนไปเจอเอาที่เช่นนั้นเข้าบ้างน่ากลัวชาวบ้านแถบนั้นจะพากันกลายเป็นตำรวจรักษาพระธุดงค์ขี้ขลาดไม่เป็นท่ากันทั้งบ้านโดยไม่ต้องสงสัยเพียงได้ยินเสียงเสือกระหึ่มในบางครั้ง ยังชักใจไม่ดีเดินจงกรมก็ยังถอยหน้าถอยหลังก้าวขาไม่ค่อยออกและเดินไม่ถึงที่สุดทางจงกรมอยู่แล้วเพื่อไปเจอเอาเรื่องที่ว่านั้นจึงน่ากลัวทำจะแตกมากกว่าสิ่งอื่นๆจะแตกเพราะนับแต่วันรู้ความมา พ่อแม่และชาวบ้านก็เคยพูดกันทั่วแผ่นดินว่าเสือเป็นสัตว์ดุร้ายซึ่งเป็นเรื่องฝังใจจนถอนไม่ขึ้นตลอดมา จะไม่ให้กลัวนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เอาเลยและยอมรับสารภาพตลอดไปไม่มีทางต่อสู้ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านได้เที่ยวจาริกไปตามจังหวัดต่างๆมีนครพนมเป็นต้น ทางภาคอีสานนานพอสมควรแล้วสมัยออกปฏิบัติเบื้องต้นจนจิตมีกำลังพอต้านทานอารมณ์ภายในที่เคยผาดโผนมาประจำใจและอารมณ์ภายนอกได้บ้างแล้ว ก็เที่ยวจาริกลงไปทางภาคกลางจำพรรษาที่วัดปทุมวันพระนคร ระยะที่จำพรรษาอยู่วัดปทุมวันก็ได้พยายามศึกษาอบรมอุบายปัญญาเพิ่มเติมกับท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูประมาจารย์จันสิริจันโดที่วัดบรมนิวาสมิได้ขาด พอออกพรรษาแล้ว ท่านก็ออกเที่ยวจาริกไปทางจังหวัดลพบุรี พักอยู่ที่ถ้ำไผ่ขวางเขาพระงามบ้างถ้ำสิงโตบ้าง ขณะที่พักอยู่ได้มีโอกาสเร่งความเพียรเต็มกำลังไม่ขาดวรรคขาดตอน ใจรู้สึกมีความอาถรรพ์ต่อตนเองและสิ่งที่เกี่ยวข้องต่างๆไม่พรั่นพรึงอย่างง่ายดาย สมาธิก็มั่นคง อุบายปัญญาก็เกิดขึ้นเรื่อยๆมองเห็นสิ่งต่างๆเป็นอรรถเป็นธรรมไปโดยลำดับ เวลามีโอกาสก็เข้าไปกราบนมัสการและเล่าธรรมะถวายและเรียนถามปัญหาข้อข้องใจ เกี่ยวกับอุบายปัญญากับท่านเจ้าคุณอุบาลีวัดบรมนิวาสท่านก็ได้รับอธิบายวิธีการพิจารณาปัญญาเพิ่มเติมให้จนเป็นที่พอใจแล้วกราบลาท่านไปเที่ยววิเวกทางถ้ำสาริกาเขาใหญ่ จังหวัดนครนายกท่านพระอาจารย์มั่นท่านเล่าว่า เวลาพักอยู่ที่ถ้ำสาริกาหนึ่งปีได้ประสบเหตุการณ์ต่างๆหลายประการทั้งภายในและภายนอกแทบตลอดเวลาที่พักอยู่จะเป็นที่สะดุดและฝังใจตลอดมาคือ ขณะที่ท่านไปถึงหมู่บ้าน ถ้าจำไม่ผิดชื่อว่าบ้านกล้วยเป็นบ้านที่อยู่ใกล้กับถ้ำมากกว่าหมู่บ้านอื่นๆพอโคจรบิณฑบาตถึงสะดวก ท่านขอวานให้ชาวบ้านนั้นไปส่งที่ถ้ำดังกล่าวเพราะไม่เคยไปไม่รู้หนทาง ชาวบ้านก็เล่าเรื่องฤทธิเดชต่างๆของถ้ำนั้นให้ท่านฟังว่า เป็นถ้ำที่สำคัญอยู่มากพระไม่ดีจริงๆจะไปอยู่ไม่ได้ต้องเกิดแก่เจ็บตายต่างๆและตายกันแทบไม่มีเหลือหลออะไรลงมาเพราะถ้ำนี้มีผีหลวงรูปร่างใหญ่และมีฤทธิ์รักษาอยู่ ผีตัวนี้ดุร้ายมากไม่เลือกพระเลือกใครถ้าไปอยู่ถ้ำนั้นต้องมีอันตรายมีอันเป็นไปอย่างคาดไม่ถึงและตายกันจริงๆยิ่งพระองค์ใดที่อวดตัวว่ามีวิชาอาคมขลังๆเจ๋งๆไม่กลัวผีแล้วผียิ่งชอบทดลองพระองค์นั้นต้องเกิดเจ็บขึ้นมาอย่างกระทันหันและตายเร็วกว่าปกติธรรมดาที่ควรจะเป็น ชาวบ้านพร้อมกันนิมนต์วิงวอนไม่อยากให้ท่านขึ้นไปอยู่เพราะกลัวท่านจะตายเหมือนพระทั้งหลายที่เคยเป็นมาแล้ว ท่านสงสัยจึงถามเขาว่าที่ว่าถ้ำมีฤทธิเดชต่างๆและมีผีใหญ่ดุนั้นมันเป็นอย่างไร อาตมาอยากทราบบ้าง เขาบอกกับท่านว่าเวลาพระหรือฆราวาสขึ้นไปพักถ้ำนั้นโดยมากเพียงคืนแรกก็เริ่มเห็นฤทธิ์บ้างแล้วคือเวลานอนหลับไปจะต้องมีการละเมอเพ้อฝันไปต่างๆโดยมีผีรูปร่างดำใหญ่ และสูงมากมาหาและจะเอาตัวไปบ้างจะมาฆ่าบ้าง โดยบอกว่าเขาเป็นผู้รักษาถ้ำนี้มานานและเป็นผู้มีอำนาจแต่ผู้เดียวในเขตแขวงนั้น ไม่ยอมให้ใครมาลุกล้ำก้ำกลายได้เขาต้องปราบปรามหรือกำจัดให้เห็นฤทธิ์ทันที ไม่ยอมให้ใครมีอำนาจเก่งกาจยิ่งกว่าเขาไปได้ นอกจากผู้มีศีลธรรมอันดีงามและมีเมตตาจิตคิดเผื่อแผ่กุศลแก่บรรดาสัตว์ไม่เป็นผู้คับแคบใจดำและต่ำทรามทางความประพฤติเท่านั้นเขาถึงจะยินยอมให้อยู่ได้และเขาจะให้ความอารักขาด้วยดีพร้อมทั้งความเคารพรักและนับถือดังนี้ ส่วนพระโดยมากที่ไปอยู่กันไม่ค่อยมีความผาสุกและอยู่ไม่ได้นานต้องรีบลงมาหรือต้องตาย เท่าที่เห็นมาก็เป็นทำนองนี้จริงๆ ใครไปอยู่ไม่ค่อยจะได้ เพียงคืนเดียวหรือสองคืนก็เห็นรีบลงมาด้วยท่าทางที่น่ากลัวหรือตัวสั่นแทบไม่มีสติอยู่กับตัวและพูดเรื่องผีดุออกมาโดยที่ยังไม่มีใครถามเลย แล้วก็รีบหนีไปด้วยความกลัวและเข็ดหลาบ ไม่คิดว่าจะกลับคืนมาถ้ำนี้อีกได้เลย ยิ่งกว่านั้นขึ้นไปแล้วก็อยู่ที่นั้นเลยไม่มีวันกลับลงมาเห็นหน้ามนุษย์มนาอีกต่อไป ฉะนั้นจึงไม่อยากให้ท่านขึ้นไปกลัวจะอยู่ที่นั้นเลย ท่านพระอาจารย์มั่นจึงถามว่าที่ว่าไปอยู่เลยไม่ลงมาเห็นหน้ามนุษย์นั้นขึ้นไปอย่างไรกันจึงไม่ยอมลงมา เขาบอกกับท่านว่าตายเลยท่าน ไม่มีทางที่จะลงมาได้เมื่อเร็วๆนี้มีพระมาตายอยู่ในถ้ำนี้ตั้งสี่องค์ ล้วนมีแต่พระองค์เก่งๆทั้งนั้นเท่าที่พวกกระผมทราบจากพระท่านพูดให้ฟังว่าเรื่องผีท่านบอกว่าไม่กลัวเพราะท่านมีคาถากันผีและปราบผี ตลอดคาถาอื่นๆอีกเยอะแยะผีเข้าไม่ถึงท่าน เมื่อชาวบ้านบอกเรื่องราวของถ้ำและผีดุให้ท่านฟังเพราะไม่อยากให้ท่านขึ้นไปแต่ท่านกลับบอกว่าไม่กลัวและให้ญาติโยมพาท่านขึ้นไปส่งไปที่ถ้ำ ชาวบ้านจำต้องไปส่งท่านไปอยู่ที่นั้นเมื่อไปอยู่แล้วทำให้เป็นต่างๆมีเจ็บไข้บ้างปวดศีรษะบ้างเจ็บท้องขึ้นมาอย่างสดๆร้อนๆบ้างเวลานอนหลับเกิดละเมอเพ้อฝันไปว่ามีคนจะมาเอาตัวไปบ้างจะมาฆ่าบ้าง แม้พระที่ขึ้นไปอยู่ในถ้ำนั้นมิได้ไปพร้อมกันต่างองค์ต่างไปคนละวันก็ตาม แต่อาการที่เป็นขึ้นมีลักษณะคล้ายคลึงกันบางองค์ก็ตายอยู่ในถ้ำนั้นบางองค์ก็รีบลงมาจากถ้ำนี้ไปพระที่มาตายอยู่ถ้ำนี้สี่องค์ในระยะเวลาไม่ห่างกันเลยแต่ท่านจะตายด้วยผีดุหรือตายด้วยอะไรทางชาวบ้านก็ไม่อาจทราบได้แต่เท่าที่เคยสังเกตมาถ้ำนี้รู้สึกแรงมากอยู่และเคยเป็นอย่างนี้เสมอมา ชาวบ้านแถบนี้กลัวกันไม่กล้าจะไปทะลึ่งอวดดีแต่ไหนแต่ไรมา กลัวจะถูกหามกันลงมาโดยอาการร่อแร่บ้างโดยเป็นศพที่ตายแล้วบ้าง ท่านถามชาวบ้านว่า เหตุการณ์ดังที่ว่านี้เคยมีมาบ้างแล้วหรือเขาเรียนท่านว่า เคยมีจนชาวบ้านทราบอย่างฝังใจและกลัวกันทั้งบ้านทั้งรีบบอกกับพระหรือใครๆที่มาถ้ำนี้เพื่อต้องการของดีเช่นเหล็กไหลหรือพระศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆซึ่งอาจมีหรือไม่มีก็ตาม แต่บางคนก็ชอบประกาศโฆษณาว่ามีดังนั้น จึงมักมีพระและคนที่ชอบทางนี้มากันเสมอ แต่ก็ไม่เห็นได้อะไรติดตัวไปนอกจากตายหรือรอดตายไปเท่านั้น เฉพาะชาวบ้านนี้ไม่ปรากฏว่ามีใครเลยเคยไปเห็นเหล็กไหลหรือของดีอย่างอื่นๆในถ้ำนี้เลย เรื่องนี้ก็เป็นดังที่กล่าวมานี้จึงไม่อยากให้ท่านขึ้นไปกลัวจะไม่ปลอดภัยดังที่เห็นเห็นมา พอชาวบ้านเล่าเรื่องจบลง ท่านพระอาจารย์มั่นยังไม่หายสงสัยในความอยากไปชมถ้ำนั้นท่านอยากขึ้นไปทดลองดูจะเป็นจะตายอย่างไรก็ขอให้ทราบด้วยตนเองจะเป็นที่แน่ใจกว่าคำบอกเล่า แม้เขาจะเล่าเรื่องผีซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวให้ท่านฟังก็ตามแต่ใจท่านไม่ได้มีความสะดุ้งหวาดเสียวไปตามแม้แต่นิดหนึ่งเลย ยิ่งเห็นเป็นเครื่องเตือนสติให้ได้ข้อคิดมากมายยิ่งขึ้นและมีความอาถรรพ์ที่จะเผชิญต่อเหตุการณ์อยู่ทุกขณะจิตสมกับเป็นผู้แสวงหาความจริงอย่างแท้จริง ท่านจึงพูดกับชาวบ้านเป็นเชิงถ่อมตนว่าเรื่องนี้เป็นที่น่ากลัวจริงๆแต่อาตมาคิดอยากไปชมถ้ำสักระยะหนึ่งเท่านั้นหากเห็นท่าไม่ดีจะรีบลงมาจึงขอความกรุณาโยมไปส่งอาตมาขึ้นไปอยู่ถ้ำนี้สักพักหนึ่งเถิดเพราะยังไม่หายสงสัยที่อยากชมถ้ำนี้มานานฝ่ายชาวบ้านก็พากันตามส่งท่านขึ้นถ้ำตามความประสงค์